ก่อนที่จะ อธิบายในเรื่องของการแปล ท่านสมคิดบอกว่า อยากให้มอบหมาย <laughs> เรื่อง มอบหมายให้แปล นะครับ หลายท่านก็คงอยากจะแปลอยู่เหมือนกันแต่ว่าการแปลนี่คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องมอบหมายหรอกครับเพราะว่าทุกรูปจะต้องแปล คือถ้าจะเข้าใจเนี่ยจะต้องแปลด้วยตัวเองก่อน ผมอธิบายเป็นเพียงแค่ นำทางเป็นไกด์ นำทางเฉยๆนะครับส่วนท่านแปลมาแล้วเนี่ย ท่านจะได้ฟังในเรื่องของหลักการอธิบาย เพราะฉะนั้น เป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกรูปจะต้องแปลด้วยตัวเองนะครับ นี่ก็คือส่วนของคำแนะนำมาผมก็อยากจะให้มอบหมายให้แปลนั่นแหละครับ แต่ถ้ามี เวลาที่จะแปลได้ก็นิมนต์แปลด้วยตัวเองก่อน ผิดถูกไม่ว่าเหมือนกับ ท่านเพทายนี่ก็มาคุยกับผมเมื่อวานท่านก็มานะ ท่านก็แปลผิดแปลถูกก็แปลไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยไอ้คู่มือที่ผมแจกให้เล่มนั้นนะครับเล่มที่ปกสีฟ้าเนี่ย นั่นนะครับส่วนสำคัญ เพราะว่าท่านสมบูรณ์ได้หรือยังครับ ปกสีฟ้าเล่มนั้น ฮะยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำนั้นเล่มเนี้ยที่ผมแจกให้ไปเนี่ยเดี๋ยววันนี้ดูอันนี้ไปก่อนนะครับยังมีอยู่หลายเล่มอยู่ มีหลายเล่มอยู่ครับ เอาตัวนั้นเป็นตัวนำทางมันแยกยังไงศัพท์ไหนแปลว่าอะไร สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดคือผมกลัวว่าท่านจะไปดูคำแปลตัวยกศัพท์ ยกศัพท์ นี่ มันเป็นยังไงก็คือ อาทะแปลว่าครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งคือมันแปลคำต่อคำไงครับสิ่งที่ผมกลัวทำไมผมถึงต้องกลัว ทั้งที่มันเป็นเรื่องง่าย กลัวเพราะว่า หนึ่งทำให้เสียกระบวนการเดินประโยค สอง ทำให้เสียกระบวนการสังเกตวิภัตติซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการแปล ดังนั้นก่อนที่จะเข้าสู่การแปลวันนี้นะครับ ซึ่งนานมากๆแล้ว เป็นเดือนครับที่เราปิด <laughs> ก็เลยมาทบทวนเรื่องการแปลว่าอะไรสำคัญที่สุดในเรื่องของการแปลนะครับ อันดับแรกก็คือ อ่านข้อความในเรื่องที่จะแปลนะครับเรื่องที่จะแปลเนี่ยให้รู้เรื่องก่อน คือสามารถที่จะเล่าเรื่อง หรือสรุปเรื่องได้ นะครับอันนี้คืออันดับแรกนะเป็น ขอให้เป็นข้อหนึ่งไป ข้อสองนี่นะครับ ทบทวน หลักการแปล คำว่าทบทวนหลักการแปลหมายถึงไม่ได้ให้ท่านไป นั่งจำหลักการแปล9ประการ1อารัปปนะ2นิบาตต้นข้อความไม่ใช่หมายความอย่างนั้นเพราะอันนั้นเนี่ย เดี๋ยวแปลไปแปลไปมันจะเข้ารูปเข้าทรงเองแต่คำว่าหลักการแปลของผมนี่คือ ประธานกิริยาในระหว่างตัวขยายกิริยาในระหว่างกิริยาคุมภาคตัวขยายกิริยาคุมภาคนะครับมันแปลยังไง นะครับมันมีประธานต้องรู้จักตัวประธาน2กิริยาในระหว่าง อะไรคือกิริยาในระหว่างรู้จักหรือยัง นะครับ3ตัวขยายกิริยาในระหว่าง อะไรคือตัวขยายกิริยาในระหว่างรู้จักหรือยังนะครับ4เลขใน เลขในจะต้องแปลอย่างไรมีวิธีการแปลแบบไหนมันมีเฉพาะในส่วนของเลขในอีกซึ่งจะได้คุยในรายละเอียดต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายคือกิริยาคุมภาค เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะปิดเรียนนานแค่ไหนก็ตามนะครับผม มาเปิดเรื่องด้วยให้ทบทวนในหลักการแปลซึ่งจะต้องมาพูดถึงเรื่องพวกนี้ครับประธานกิริยาในระหว่างตัวขยายกิริยาในระหว่าง เลขในแล้วก็กิริยาคุมภาค นะครับ แล้วก็อันที่สามซึ่งสำคัญพอสมควรเลยนะครับก็คือ ต้อง สังเกตวิภัตติ ของ ศัพท์ที่แปล ให้ได้ นี่ครับคือ สิ่งที่จะต้องรู้ก่อนที่จะแปล ประมาณเนี้ย แต่ว่าข้อสองนั้นก็คือหัวใจสำคัญเลย มันยิ่งใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องของ หลักการแปลในข้อ2ส่วน การอ่านข้อความแล้วสรุปเรื่องอย่างเช่นในหน้าที่13ที่เราจะแปลนี้เนี่ย อ่านจากหนังสืออะไรก็ได้มีหนังสือ2เล่ม เล่มที่1เขาเรียกว่าเผด็จ ต้องรู้จักเผด็จเดี๋ยวเขาจะถามเราเผด็จคืออะไรเดี๋ยวได้ประโยค1 2ไปนะ เผด็จคืออะไร สองคือโดยพยัญชนะ โดยพยัญชนะคือของท่านอาจารย์อุทิศเนี่ย ที่แจกให้ไปเล่มสีม่วงนี่นะครับ แปลโดยอรรถตัวนี้คือเขาเรียกว่าแปลโดยอรรถหรือเผด็จนั่นแหละครับ แปลโดยอรรถหรือเผด็จแต่เขาเรียกว่าเผด็จ คือแปลเอาความเผด็จคือหนังสือที่แปลเอาความ หาโหลดอ่านได้ครับอันนี้ <laughs> ธรรมปทัตถกถาแปล ชื่อเล่มชื่ออันเดียวกันกับเล่มนี้ครับเดี๋ยวนี้มีโหลดเยอะครับหนังสือในประเภทหนังสือบาลี ก็อ่านก็ได้ถ้าไม่อยากจะสรุปเรื่องเพราะว่าอ่านโดยพยัญชนะท่านอาจจะไม่เข้าใจพออ่านนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวไป ก็จะทำให้รู้เรื่องแล้วมันจะ เข้าใจศัพท์ แล้วเดินประโยคไปได้ครับตัวเนี้ยกิจเบื้องต้นแต่โดยมากนักเรียนที่เรียนบาลีหลักๆแล้วละเลยตัวนี้เสียทั้งหมด ที่เรียน กันทุกวันทุกวันเนี่ยส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วมันมีความสำคัญตรงที่สามารถเล่าเรื่องได้ก็แปลไปได้ครับ บางทีมันเดาได้ครับ เดาได้อย่างเช่นตรงนี้ พระราชาเสด็จขึ้นมา ชื่อว่าสุปัตตะ เรารู้ว่าพระราชาน่ะขี่ม้าไป แล้วอะไรคือม้า พอดูบาลีแล้วอัสมารุยหะเนี่ย บางทีอารุยหะแปลไม่ได้แปลว่าขี่แล้วอัดสังซึ่งม้า มันก็ได้ครับมันไม่ได้ผิด บาลีก็บอกขึ้นแล้วสู่ม้าแต่เราบอกว่าขี่แล้วซึ่งม้า <laughs> มันก็พอไปวัดไปวาได้นะสำนวนอย่างนี้พอใช้ได้นะครับ อันนี้คือการอ่านข้อความ ข้อ2ทบทวนหลักการแปลนะครับ ทบทวนหลักการแปลนี่ผมจะ พูดในหัวข้อหลักก็คือประธานกิริยาในระหว่างตัวขยายกิริยาในระหว่างกิริยาคุมภาคไอตัวนิบาตต้นข้อความหรือว่าอารัปปนะนั้นท่านรู้แล้ว บางทีศัพท์มันมายังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนั้นเราพอจะเข้าใจ ส่วนตัวประธานเนี่ย ก็น่าจะรู้แล้วคือเป็นปฐมาวิภัตติเอกะก็ได้พหุก็ได้นี่ไม่น่าจะมีปัญหา กิริยาในระหว่าง นะครับคือหลักการแปลตรงนี้นี่ ให้จำคำที่ผมเคยอธิบายเอาไว้ว่าประธานกิริยาในระหว่างแล้วก็ซ้ายซ้ายซ้ายเอาซ้ายตลอดนะครับตอนนี้หากิริยาในระหว่างให้เจอแล้วท่านก็ซ้าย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 ในขณะที่ไปทางซ้ายนั้นข้อ3จะมาเป็นตัวกำกับ ข้อ3คือการสังเกตวิภัตติของศัพท์ที่จะแปลมันใช่ไหม นี่ครับมันอยู่ตรงเนี้ยหัวใจมันตกมาที่ข้อ3ครับ หลักการแปลผม บอกว่า นะครับ คือเวลาแปลแล้วสมมุตินะ ไม่รู้ว่าจะทำเครื่องหมายยังไง ทำยากเหลือเกิน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งใช้เวลาหน่อย สมมุติว่ามันเป็นศัพท์ครับอันนี้ เป็นศัพท์แต่ละศัพท์ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นประธานผมใช้เป็นสีดำตัวนี้มันเป็นกริยาในระหว่าง ออกสีหรือเปล่าไม่รู้ดำมันสีเหมือนกันอีกตายละกรรมเวร อ้าวสีน้ำเงินพอไปวัดไปวาได้ นะครับ คือแปลประธานเสร็จแล้วไปที่กริยาในระหว่างแล้วเราก็ไปซ้าย ซ้ายตลอดให้ชนกับไอตัวประธานนี้อย่าโดดข้ามและอย่าเลยตัวนี้ไปนี่ครับหลักการแปลตัวเนี้ย ถ้าท่านไม่ละเลยสิ่งที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยท่านจะหาศัพท์บาลีไม่เจอเลยครับ ไม่เจอเลยนะครับ เสร็จแล้วพอจบในช่วง ของประธานและกิริยาในระหว่างตัวนี้มันจะต้องโดดไปหากิริยาในระหว่างตัวต่อไป นะครับก็คือสมมติว่าตัวนี้เป็นกิริยาในระหว่างตัวต่อไปมานี่อีกแล้วมันก็ไปซ้ายแล้วมันก็จะชนแค่ ตัวหน้านี้มันจะไม่โดดข้ามมานี้และจะไม่โดดข้ามมานี้ สิ่งสำคัญศัพท์ที่แปลไปแล้ว ใช้สิทธิ์ไปแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะนำมาแปลอีกหมดสิทธิ์ครับ ฉะนั้นศัพท์ไหนที่ถูกแปลไปแล้วเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เอามาแปลอีก ถ้าเอามาแปลอีกแสดงว่ามันขึ้นมาไม่ใช่ศัพท์นั้น แล้วมันก็จะเป็นกระบวนการแบบนี้ไปเรื่อยๆดูเหมือนง่ายนะครับอันนี้นี่หลักการแบบการคาดเดาการคำนวณว่า หลักการแปลเป็นอย่างนี้ นะครับทีนี้ในขณะที่อยู่ระหว่างช่องตรงนี้ครับนี่คือส่วนสำคัญที่เพิ่มเติมเข้ามา ในขณะที่อยู่ช่องตัวขยายกิริยาในระหว่างหรือตัวขยายกิริยาคุมภาค ในขณะแปลจะต้องสังเกตวิภัตติครับ การสังเกตวิภัตติดูจากไหนอ้าวนะครับการสังเกตวิภัตติดูจากไหนดูจากคำแปลในหนังสือ แปลโดยพยัญชนะเล่มสีม่วงที่แจกให้เอามากำกับ แล้วดูยังไงล่ะครับจึงจะรู้จักวิภัตติในเมื่อศัพท์บาลีไม่เห็น ดูจากไหนหนึ่งคำแปลจากอายตนิบาต ตัวนี้เลยครับ ซึ่งอันว่าซึ่งสู่ยังสิ้นด้วยโดยอันตามเพราะมีแก่เพื่อต่อแต่จากกว่าเหตุในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะเหนือบนนะ นี่คือคำของ วิภัต นะครับตัวไหนแปลว่าซึ่ง ตัวไหนแปลว่าซึ่ง มันเป็นวิภัตอะไรครับถ้าเรารู้จักวิภัตเนี่ยเราจะหาตัววิภัตเจอมันจะสื่อถึงกันหมดเลยครับ ซึ่งคำแปลจากในหนังสือแปลโดยพยัญชนะ มันจะสื่อมาถึงศัพท์ภาษาบาลี ศัพท์ภาษาบาลีคืออะไรลงท้ายด้วยอะไรลงท้ายด้วยอัง ลงท้ายด้วยอังครับฉะนั้นศัพท์ไหนที่มันลงท้ายด้วยอังเราก็หมายหัวมันไว้ก่อนนะครับ นี่หลักการเดานะครับหมายหัวมันไว้ก่อนว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นซึ่งน่าจะเป็นสู่น่าจะเป็นยังน่าจะเป็นสิ้น คำพวกนี้ครับ มันจะเป็นตัวบอกวิภัตค่อยๆทำไป แปลวันหนึ่งได้3แถวแต่ว่าเราไม่ได้อาศัยยกศัพท์มาดู เราอาศัยโดยพยัญชนะกับหนังสือบาลีเนี่ยทั้งแท่งนี้ ผมว่ามันสุดยอดแล้วนะถ้าแปลได้ นะครับ3แถว4แถว ตัวไหนแปลว่า ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งทางก็คืออะไรครับ เอนะ ตติยาวิภัตมันเป็นตติยาวิภัตแล้วตติยาวิภัตตติยาวิภัตมันไม่ได้มีแค่เอนะอย่างเดียวนี่ครับ มันมีอินา มันมี ยา นะครับมันมีอินามันมียา นะอินาอินามาจากไหนก็มุนินาเศรษฐินาวินยุนา นะครับแล้วยามาจากไหนยามาจากที่มันเป็นอิทธิลิง นะครับหรือ อายะ หรือกัญญายะอย่างเช่นกัญญายะเนี่ยอิทธิลิงหรือนปุงสกลิงก็เป็นเอนะ เอนะกับอินาเนี่ยครับนี่คือสัญญาลักษณ์ของตติยาภัตสังเกตคำแปลของศัพท์ว่า ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งทาง คำพวกนี้บาลีมันจะลงท้ายด้วย เอนะอินายาแล้วก็อายะ อะไรก็ตามนะครับที่เป็นอายะมันก็มีบางศัพท์มา โดยมากครับ 70% ของศัพท์บาลีทีนี้มาดูจตุถีวิภัตจตุถีวิภัตแปลว่าแก่เพื่อต่อถ้าในหนังสือโดยพยัญชนะแปลว่าแก่ เอาถ้าเป็นปุงลิงสะสะครับจะลงท้ายด้วยสะสะ แต่มันจะมีข้อยกเว้นเดี๋ยวตอนท้ายๆจะเจอข้อยกเว้นของมันอีกนะแต่นี่คือหลักๆครับ สะสะ แล้วก็มี อิโนครับ สะสะ อิโน อันนี้เป็นปุงลิงกับนปุงสกลิงมันจะลงท้ายด้วยสองตัวนี้หลักๆนะครับถ้าเป็นอิทธิลิงอ้าวมาเหมือนเดิม หรืออายะเหมือนเดิมครับ นี่มันจะเริ่มสับสนตรงอิทธิลิงถ้าเจอศัพท์อิทธิลิงเราจะแย่ มาถึงปัญจมีวิภัตติครับแปลว่าอะไรแต่จากกว่าเหตุแต่จากกว่าเหตุนี้ลงท้ายด้วยอะไรสมา มหา สมามหา ส่วนอานั้นก็เอาไว้ทีหลัง แล้วก็ ยาเหมือนเดิมอายะเพราะว่ามันเป็นตัวแจกอิทธิลิง นะครับ มาจนถึงฉัตถี แปลว่าแห่งของเมื่อ แห่งของเมื่อมันก็เหมือนกับ จตุถีครับเหมือนกันเป๊ะเลยถอดข้อความเดียวกัน ถามว่าง่ายไหมมันก็เหมือนจะง่ายยากไหมไม่น่าจะยากนะครับแล้วก็ ในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะเหนือบนนะมันก็จะลงท้ายด้วยสมิง ลงท้ายด้วย มหิ นะครับ อันนี้ก็เป็นยา เป็นยัง เป็นอายังแทนที่จะเป็นอายะเป็นอายังครับ นี่ฝ่าย ขออภัยนะครับอันนี้ผมลืมฝ่ายพหุวจนะไป ฝ่ายเอกวจนะมันจะลงท้ายศัพท์ด้วยแบบนี้ ส่วนมาถึงฝ่ายพหุวจนะครับฝ่ายพหุวจนะเนี่ย ถ้าเป็นซึ่ง นะครับถ้าเป็นซึ่ง เป็นอะไรครับเป็นซึ่งเป็น A เป็น A หรือว่าเป็น E หรือว่าเป็น E no ก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยในกรณีที่มันเป็น อิการันกับอีการันนะครับแล้วก็เป็นอุการันก็เป็นอุงแต่ที่ สำคัญก็คือ A ครับให้สังเกตไอ้ตัว A ให้ได้ไอ้ตัว no นี่มันมาเป็นบางครั้งเป็นครั้งเป็นคราวไป ตาติยาที่สามคืออีหิ อีพิไม่มีแล้วครับอีพินานๆเจอทีเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงมัน นะครับเป็นอีหิ ส่วนจตุถี เป็นอานังครับลงท้ายด้วยอานัง ตัวเดียวปัญจมี ลงท้ายด้วยอีหิ ตัวเดียวครับ สัตตมี ฉัตถี ลงท้ายด้วยอานังนะครับแล้วก็สัตตมีลงท้ายด้วยเอสุ เอสุหรืออาสุ หรืออีสุ ยังไงก็มีสุต่อท้ายอย่างแน่นอนนะครับคือที่สำคัญในตัวสัตตมีวิภัตติเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายพหุวจนะ แล้วพหุวจนะจะรู้ได้ยังไงก็เราดูจากคำแปลมันครับตอนนี้สื่อถึงคำแปลและสังเกตวิภัตติให้ได้ว่ามันมีทั้งหลายไหมทอจุดนะครับศัพท์นั้นมันมีทอจุดไหมถ้ามีมันก็จะเป็นส่วนของพหุวจนะไป ตรงนี้ถือว่าเป็นกระบวนการ จะบอกว่าลัดมันก็น่าจะใช่นะครับแต่จะลัดได้แค่ไหนเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าพื้นฐานเรายังไม่แน่นเนี่ยมันจะมองวิภัตติพวกนี้ไม่ออก นี่คือหลักการแปลคร่าวๆที่ ผมนำมาทบทวนให้ท่าน ต่อไปเป็น ไอ้ตัวที่ทำให้สับสนครับ ตัวที่ทำให้สับสน มันคืออะไร คือเอวะศัพท์ ที่แปลว่า นั่นเทียว ศัพท์นี้เอวะศัพท์นะมันเป็นศัพท์ขี้เหงา มันเป็นศัพท์ขี้เหงา มันไม่ชอบอยู่โดดเดี่ยว ชอบไปอาศัยศัพท์อื่นอยู่นะครับ เอวะศัพท์เนี่ยขี้เหงา ไม่ได้แปลว่าขี้เหงานะครับ คือมันเป็นศัพท์ที่มันเหงา ชอบไปอยู่คนอื่นชอบเขา ทำลายบรรยากาศ ความเป็นส่วนตัวของคนอื่นเขา แทนที่จะเป็นสมมุติว่าเป็นปุริเสนะตติยาวิภัตติเนี่ย แทนที่จะเป็นส่วนตัวแบบปุริเสนะตติยาวิภัตติพอเอวะศัพท์ มาร่วมอยู่ด้วยเป็นปุริเส เนวะนี่ครับมันเป็นศัพท์ขี้เหงา มันชอบอาศัยอยู่กับตัวอื่น แล้วทำให้กระบวนการของตัวอื่นนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทีนี้จะรู้ได้ยังไงครับ จะรู้ได้ยังไง สำคัญตรงนี้จะรู้ได้ด้วย คำแปลโดยพยัญชนะว่านั่นเทียว นั่นเทียว นะครับ ดูจากคำแปลของมันเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อนี่โดนเอวะศัพท์มันเล่นงานเสร็จแล้ว ฉะนั้นพอโดนเล่นงานเวลาแปลเราไม่ได้แปลปุริเสเนวะนี่นะครับไม่ได้แปลว่าปุริเสเนวะผมพิมพ์ผิดนะ ไม่ได้แปลว่าปุริเสเนวะนี่เวลาแปลก็จะต้องแปลเป็นศัพท์เดิมนะครับว่าปุริเสนะเอวะ ต้องแยกแปลอย่างนี้ พอเราแยกได้เราก็จะเห็นวิภัตติอ๋อนี่ปุริเสนะด้วยบุรุษเอวะนั่นเทียว ปัญหาครับ ปัญหาที่จะพบ ในขณะที่แปล ในขณะที่แปลเนี่ยนะครับเราจะเห็นปัญหาของมันคือ เอวะศัพท์ อาจจะ ถูกแปล ควบ กับหลายหลายศัพท์ ถูกแปลควบกับหลายหลายศัพท์แทนที่มันจะแปลปุริเสนะเอวะด้วยบุรุษนั่นเทียว แล้วด้วยบุรุษแล้วก็มีศัพท์อื่นๆแล้วค่อยมาออกนั่นเทียวนี่คือปัญหาและเป็นปัญหาที่ แก้ไม่ได้ นะครับตรงนี้ที่ตัวที่ทำให้สับสนตัวที่หนึ่งแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกนะครับที่จะ เห็นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะได้อธิบายซึ่งไอ้ตัวที่ทำให้สับสนนี้ นะครับ มันจะมาทำลายกระบวนการที่เราพอจะตั้งลำได้จะตั้งลำได้เนี่ยพวกนี้แปลว่าซึ่งแปลว่าด้วยพอจะเห็นพอจะเห็นมันก็ แวบตกหวบพอจะเห็นพอจะเห็นก็ตกหวบ เหมือนกำลังจะขึ้นเกียร์พอดีเจอทางโค้ง เจอทางโค้งก็ เอาละต้องลดลงมาหน่อย ชะลอความเร็วหน่อย แต่ว่ามันทำให้สับสนอย่างมากเลยนะครับคือศัพท์พวกนี้ อันนี้คือทบทวนในเรื่องของหลักการแปลส่วนเลขในนั้นเดี๋ยวเจอเลขในแล้วผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ มีข้อสงสัยไหมครับห่างหายไปนาน